สวัสดีกันทุกคนด้วยนะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Mine Survival นะ ผมจะต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ ที่ ผมต้องมารีวิวบ้านนะวันนี้ ไม่มีอะไรมากนะ วันนี้ก็จะมารีวิวบ้านเนาะ ผมก็ให้ดูนะว่าผมปรับอะไรไปบ้างนิดหน่อยเนาะ ก็เหมือนที่บอกเมื่อวานเลยมีประตูทางเข้า4ทางเนาะ ตรงนี้ไม่ต้องสนใจมันนะ แค่โดนตี ผมก็อัพเป็นป้อมทองส่วนใหญ่จะเยอะแล้วเนาะ แล้วก็มีป้อมเพชรเพิ่มขึ้นมา1ป้อม แล้วนี่ผมก็ เดินเนาะ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรเนาะ มันเป็นอะไรที่น่าสนุกมาก อันนี้ไม่เกี่ยวเนาะ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว เนาะ อันนี้เป็นอะไรที่น่าสนุกมาก ผมก็จะพาทุกคนไปดูเนาะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว โอเค ทุกคนเห็นประตูใช่ไหมครับ ใช่ แล้วทุกคนเห็นหนามตรงนี้ไหมครับ ใช่ ดองครับ เขาเรียกว่าดองครับ โอเค นั้นเดี๋ยว ไปคุยกันต่อที่บ้านผมเนาะ ก็รอแป๊บนึง แป๊บนึง ใกล้ถึงละ นิดเดียว โอ้ย แมงมุม แป๊บนึง แป๊บนึง ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว โอเค ผมจะมาบอกว่า ผม ได้ทำการ กำจัดบอสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็ได้กุญแจมาแล้วด้วยนะ ผมต้องกราบขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ผมไม่ได้อัดคลิปมา แต่ว่าผมตีมันแค่ประมาณ 10 ทีมันก็ตายแล้ว เพราะฉะนั้นไม่น่าเป็นไรเนาะ โอเค แล้วผมด่านต่อไปนะที่ผมจะเล่นอ่ะ เดี๋ยวผมจะบอกนะ อันนี้ผมก็จะ มาเอาเพชรก่อน มาซื้อเพชรก่อน เอาแหละ แล้วด่านที่ผมจะเล่นถัดไปมาฟังครับ นี่คือแมปที่ผมเล่นปัจจุบัน และนี่คือแมปที่ผมปลดล็อก และนี่คือแมปที่ผมจะไปเล่นต่อไปนะทุกคน แมปนี้ก็คงจะต้องปล่อยไว้ก่อน ใครที่อยากให้ผมเล่นต่อก็เชิญได้นะ ก็ มาเริ่มวันแรกกันเลย วันแรกก็คงไม่มีอะไรมากนะครับทุกคน ก็คงจะต้องไปหาพวก pickaxe หรือไม่ก็อุปกรณ์ในการทำ shelter ของเรานะครับผม และทุกคนลองสังเกตพื้นที่รอบๆตรงนี้ดูสิครับ ใช่แล้ว มันเหมือนกับ ด่านที่แล้วเลย ใช่ แล้วคุณคิดไหมครับ ว่าผมจะทำอะไรต่อ ถูกต้อง ผมจะสร้างบ้านตรงนี้ ผมจะสร้าง shelter ตรงนี้ ซึ่ง มันจะออกมาคล้ายๆกันเนาะ ก็ ถ้าใครดูจบก็ แล้วแต่นะครับ ว่าจะคิดยังไง ส่วนแบบนี้น่าจะเหมือนแบบซอมบี้ แต่ว่าน่าจะแบบ ความโหดน้อยกว่า แต่ที่เหลือเหมือนเดิม แล้วก็ สัตว์ประหลาดก็มีแค่แมงมุมตัวเล็ก น่าจะประมาณนั้นนะครับ ก็นี่ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เป็นการฟาร์มเฉยๆเนาะ เป็นการฟาร์ม แผนในอนาคตผมหลังจากที่ได้เล่นแบบซอมบี้แล้วผมคิด แผนในอนาคตไปเลยว่า ผมจะเล่นยังไงเนาะ แล้วเมื่อกี้คุณเห็นไหมครับ ทองกับเหล็ก มันแพ็คคู่มาด้วยกันเนาะ ก็ช่วงวันแรกก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็มันก็ไม่มีตัวอะไรเหมือนเดิมนั่นแหละ ที่ผมมาเล่นแบบนี้ เพราะว่า คนดูครับ คนดูขอมาผมก็จัดให้นะ ไม่รู้นะว่าถูกหรือเปล่า แต่ผมคิดว่า มัน ถูกต้องที่สุดแล้ว ผมก็มาจัดการให้นะ ก็ตามที่ขอมาผมก็มาเล่นให้เนาะ ไม่รู้นะว่าใช่หรือเปล่า ถูกหรือเปล่าว่าแมปนี้หรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้นะ ก็ น่าจะคอนเซ็ปต์เดิมเนาะ ตีมอส ตีบอส ไม่ใช่ตีมอส ตีบอส แมปนี้ได้แล้ว เดี๋ยวผม จะไปเล่นแมปที่เพิ่งปลดล็อกเนาะ ยาวๆเลย ยาวๆไปเลยนะ คนดูก็ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เพราะว่า แมป สองแมปเนี้ยผมยังพอเล่นได้ แต่ถ้าแมปถัดไปอ่ะผมอาจจะต้องการผู้เชี่ยวชาญมากขึ้นนะ เพราะผมก็ไม่รู้เลย เพราะผมไม่เล่นด้วย ผมยังไม่เล่นก่อนด้วยนะ ผมไม่โกงนะ ผมไม่โกงนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าแมปนี้มันจะอยู่ได้นานแค่ไหน หรือว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นก่อนหรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้นะ ช่วงนี้มันร้อนๆอยู่ด้วย ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะ อย่าให้ตัวเองเป็นฮีทสโตรกนะ อากาศร้อนๆแบบนี้ ระวังกันด้วยนะ ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ คอนเซ็ปต์เดิม หาของเนาะ ก็เป็นการหาของไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ อันนี้น่าจะได้เล่นไปอีกนานสัก 2-3 เดือนเลยทีเดียว อาจจะเล่นได้นานขนาดนั้นเลยทีเดียว เพราะว่าผมน่าจะ ลงคลิปแทบจะทุกวันนะ แต่ผมก็ไม่มั่นใจนะ เพราะว่า บางที ผมก็ไม่ได้ลงนะ เพราะว่า งานที่โรงเรียนอะไรอย่างนี้เนาะ อาจจะยุ่งๆนิดหน่อย แต่ได้นิด ก็อันนี้ก็คอนเซ็ปต์เดิม ใครมีเกมแนวเอาชีวิตรอดแบบไหนแนะนำกันได้นะครับผม ถ้าผมเล่นเกมนี้จบแล้วผมอาจจะเอาไปพิจารณาดูนะ อันนี้ก็เป็นการฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ไม่ได้ยากอะไร ฟาร์มไปก่อนเรื่อยๆเลย อันนี้ดูของนะ ที่กดรัวๆอย่างเงี้ย ดูของ ดูว่าตัวเองมีอะไรบ้าง ผมคิดว่าคนดู บางส่วน อาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่ทำเป็นเพชรไปเลย ทำไม เพื่ออะไรทำไมไม่ทำเพชรเลย 1นะครับ เพชรหายาก 2 ทองมันซ่อมได้ง่ายกว่า เพราะเจอเยอะ 3 มันก็ไม่มีอะไรอ่ะ มันเป็นคอนเซปต์ผมเอง อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็ พอรู้สรรพคุณของป้อมที่มีคนให้ข้อมูลมาเนาะ ก็ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเนาะ ทำให้ผม สามารถเล่นได้ลื่นไหลขึ้นเนาะ เนื่องจากผมรู้ว่าป้อมไหนมันควรใช้ป้อมไหนมันไม่ควรใช้ พอผมเล่นไปเล่นมาป้อมปืนใหญ่มันยิงช้าก็จริง แต่ว่า damage มันแรง เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกที่จะใช้ป้อมปืนใหญ่ตั้งแต่ต้นเกมเนาะ ผมบอกแล้วนะ ใครมาดูมาถึงตอนนี้นะ ผมบอกเลยนะ ถ้าถึง 50 คนผมอาจจะไลฟ์สดเนาะ อาจจะ stream นะ อาจจะเป็นเกม Minecraft แล้วก็ให้คนดูเข้ามาร่วมเล่นอะไรอย่างนี้ คนที่ดูมาถึงตอนนี้เท่านั้นแหละที่จะรู้นะครับผม เพราะฉะนั้นก็ รอได้เลย รอจนถึง 50 ผู้ติดตามนะ ผมอาจจะมาไลฟ์สด เล่นกับคนดูเนาะ ไม่รู้นะว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่า ต้องลองเนาะ ก็เอาง่ายๆก็ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับผมก็จะเป็นการฟาร์มเนาะ เป็นการฟาร์มซะส่วนใหญ่ ก็ไม่มีอะไรมาก ฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะ นี่เจอเพชรอีกก้อนหนึ่งเนาะ แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะมีคนตั้งข้อ คำถามมาอีกหนึ่งคำถามแน่นอน ว่าทำไมผมถึง มาเล่นแบบนี้ทำไมผมไม่โปรมันซะเลยล่ะ คำถามง่ายๆนะครับผม ตอบง่ายเหมือนกัน ถ้ามีคนถามจริงๆนะ หนึ่งเลย ผม ตอนนั้นนะผมไม่เคยโปรแล้วผมก็ไม่อยากโปรด้วย ผม ถ้าจะทำ YouTube นะ ผมคิดกับตัวเอง อันนี้ ผมเด้งออกเนาะ ผมคิดกับตัวเองว่า ไม่โปรน่าจะแบบ survival กว่า ผมก็เลยเลือกที่จะไม่โปรนะ มันดู survival กว่า แล้วอันนี้ก็หาของเนาะ อันนี้ก็จะเป็นวันที่ 5 นะครับผมสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ